เอาน้ำมันบักแตงโมเอาน้ำมันบักส้มโอเอานี่ก็เป็นบักพร้าวน้ำหอม เอาฉันมันลองตองแต่เออ
อ๋อมึง มึงนี่เองเหรอ มึงอย่าอยู่เลย อย่าไปไหน
เฮ้ยแม่ก็ตีเขาแห้งแท้เขาคนเดียวมันตายแล้วพ่อ
เอ้ย
เอาเอาไปฝังหลังบ้านบ่
เฮ้ยเดี๋ยวสิ เฮ้ย เอ็งดูอะไรเนี่ย นั่นแน่ อือหืออือ ไม่ว่ามันยังไม่ตายหรอกเนี่ย ให้มันฟื้นก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน สนุกดีว่ะ
เอ้าหยังมาที่เนี่ย
โตเป็นไผ มาเฮ็ดอีหยังในบ้านเฮา
อ่ะไม่ได้ยินลูกกูถามหรือไง ฮะ มึงจะพูดไม่พูด ฮะมึงจะเอาเส้นนี้เอาไหมพาดผ่านอะไรมึงเห็นไหมฮะ
ผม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 ซื้อเท่านี้ เป็นนักเรียนนอก พอผมตาย ผมก็เลยต้องกลับมารับมรดก ฮัลโหลพี่แอร์ คนพร้อมหรือยังนี่ สามโมงพอกันจีโอคอก สบายดี ท่านอา
โทนี่ร้านอา เอ้า ใส่ว่าสิมามืออื่น คือบ่โทรบอกอาจะได้ให้คนไปรับ
พอดีผมได้อ่านรายงานของทางบริษัทสุวรรณเห็นว่าบริษัทสุวรรณสิสร้างคาสิโนแม่นบ่
แม่นแล้ว อากำลังสิสร้างคาสิโนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้ รับรองหางานนี้สำเร็จ เฮาสิรวย รวย รวย <laughs>
แต่เท่าที่ผมจื่อความได้ ท่านพอบ่เคยมีความคิดจะเฮ็ดธุรกิจอีหยังแบบนี้แม้แต่เทื่อเดียว ข้าสันท่านอาเอารายงานทั้งเบิดของโครงการนี้มาให้ผมตรวจสอบ
มึงบอกแบบนี้มึงอยากตายตามพ้องไปวะ
ถ้าเกิดว่าผมบ่เตรียมพร้อม ผมบ่กล้ามายืนอยู่หม่องนี้หรอกครับคุณอา
โอ้โห
คุณอาจำพีแอร์ได้บ่ ลูกน้องที่ซื่อสัตย์ต่อพ่อผม ฮัลโหล บอกให้ทุกคนเข้ามาในห้องของท่านอาเดี๋ยวนี้ คุณโทนี่ บ่ายสามไงครับ นัดสามโมงเช้าผมเป็นสามโมงแลง สามโมงเช้า บรรลัยแล้วกู
พี่แอร์มาแล้ว พี่แอร์มาแล้ว มึงไปจัดการให้เรียบร้อย แต่ว่าอย่าให้เรื่องถึงกูเป็นอันขาด
ผมสิจัดการทุกอย่างทุกสิ่งให้สะอาดหมดจด เรื่องเลวๆเรื่องซั่วๆที่นายท่านเฮ็ดมาทั้งเบิดบ่มีไผฮู้แน่นอน
ไป
ทีเนี้ยลูกน้องพอผมน้ำขาผมจะได้หนีมานี่แหละครับ
อืม
ไปเลยแม่ไปจูดนี่ละ
เอา นี่เลย
เอามาเอาเอามาบอกความจริงมาเอา
จะเล่าความจริงไหมจะเล่าความจริงไหมฮะ
เอาเอา ก็ได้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 
เล่ามา
ผมเป็นเด็กวัดเป็นศิษย์หลวงปู่เข็มเป็นเด็กกำพร้าเฮ้ยดีมือนั่นนะ กำลังเผาถ่านอยู่ฝนตกค้ำครับมันเลยมอดพร้อมกันเลย เอ๊ะน้ำมันใส่ถ่าน น้ำมันขวมไปใส่กุฏิหลวงพ่อแต่ว่าหลวงปู่เข้มนั่นน่ะ มาเป็นอย่างยางก้าวแรกออกมาเสยตุ้ย
กูดูมาแล้วแผ่นนี้ฮะ
อุ้ยอุ้ยบ้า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 ครับครับครับผมผมหนีข้ามประเทศมาพาสปอร์ตก็บ่มีใบคำแดงก็บ่มียันตำรวจจับครับ
เอางี้ไหม มาเป็นลูกจ้างอยู่ที่ร้านกูนี่
อืมบ่เอา
ช่วยมาหน่อยคุณหนีร้อนมาเพิ่งเย็นลูกนะ
ก็เห็นงานเดือนละสองพันเก่าแล้วครับ
สองพันเนี่ยนะ
ทำไมล่ะลูก ตั้งสองพันกินอยู่กับเราอืมสรุปเป็นอย่างนี้แล้วกันนะ เงินเดือนเดือนละสองพันกินอยู่ที่นี่แต่ห้ามมาเกาะแก่กับลูกกูนะเข้าใจเปล่าเข้าใจนะถ้ามาเกาะแก่กับลูกกูแล้วก็มึงเจอนี่แน่ฮะ
ครับ ครับ คุณนายเดี๋ยว อ่าคุณนายพอแล้ว
เข้าใจไหม
คุณนายมันก็พอกับปานนี่แหละครับตอนนี้
เฮ้ย
โอ้ย
เล็กกว่าประทัดอีกมึงนี่
ครับ
ถ้าเดี๋ยวหูจักซื้อมาอยู่ได้ไหมมาซื้อยัง
เออมึงชื่ออะไรอะ
อืม
เอานั่นมันบักแตงโมเอานั่นมันบักส้มโอเอานี่ก็เป็นบักพร้าวหัว
โอ้นั่นมันบักแตงโม โอ้นั่นมันบักส้มโอ
กูให้มึงถามว่าชื่ออะไรกูได้ให้มึงร้องเพลง
อ๋อ
ชื่ออะไร
ซื้อแรกกันแล้วครับซื้อซื้อซื้อบักแตงโมครับ
มันขึ้นเห็นยังบ่
โอ้ยคนเขามาอาบน้ำในห้องน้ำเนาะผู้หญิงมาถอดเสื้อผ้าเบิดไอ้ที่ไปเห็นถอดออกเบิดได้ซื้อแรกกันก็ถอดอะไร
ไม่งั้นจุด
บ่ไปแล้ว
จัดการจับเอาเอง
ดับดับคุณนายคุณนาย
มาไทยได้แล้ว อ่ะ เฮ้ย มาไทยได้แล้ว
เอากะเพราไก่เผ็ดๆมาใส่พริกครับ
พ่อบอกพ่อสองแม่
โอเค
อีหยังคุณหนูพ่อบอกพ่อ
พ่อบอกผิดดิคุณป่ารับอย่างนี้คะ
ข้าวแกงกะหรี่ไก่แล้วกันเอาคือกันจะเอาคือกัน
คุณนายครับ โต๊ะสี่กะลีทั้งโต๊ะเลยครับ
เฮ้ยกะหรี่หมดอายุงั้นเลยอะ
ฮะ เฮงค่ะ Good morning everybody.
รับอีหยังเนาะครับ
อ๋อนี่คนงานใหม่เหรอ ใช้งานเขาซะหน้าดำเลยนะมึง เอาไข่ลวกสี่ฟอง สี่ฟอง
เฮ้ย นี่ สี่ฟองเลยเหรอวะ
Yes
ทำอะไรมา
ก็แค่หัวฉันมันจัด potato potato ซอสแย่งซอสแย่ง
อะไรวะ
พูดกับพวกของขาดอย่างเธอนี่นะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ potato potato ก็หมายถึงบาลบาลอะบาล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  ก็ใจปะ
เดี๋ยวนี้ดิพี่หน้าล่ะผิวพรรณเปล่งปลั่งนะจ๊ะ ดูสดใสสดชื่น ลักษณะจะได้รับวิตามินซีทุกวันเลยละมั้งเนี่ย
วิตามินซีอะไรวะ
อ้าวก็แดกน้ำฝรั่งทุกวันไม่รู้ไงเฮ้ยหมันไส้ อ่ะแล้วเมื่อกี้นะ ที่บอกว่ากูของขาดอะนะ มึงเข้าใจสมัยนะ คนอย่างกูเนี่ยนะ ไม่มีวันสละที่มาของขาด นี่แก้วแหกตาดูซะ เห็นไหมกูก็เพลิดเพลินกับพืชพันธุ์ธัญญาหารกูทุกวัน นี่แต่แต่ไซส์นี้ นี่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 ไซส์นี้ก็มี นี่นี่มือ
สงสารว่ะ
เฮ้ย ไอ้น้อง หน้าตามึงนี่คือคนคำเถอะวะ คือคนบ่มีราศีนี่ เอาบักแตงกวามาเด้อหั่นหั่นหั่นแช่ตู้เย็นไว้ทาก่อนนอนมันเสียแต่หนามึงขาวมึงเข้าใจปะ ฮ้อนที่ล่ะ
ครับ
โอ้แบบเนี่ย อย่าลืมนะ เฮ้ย มึงจำได้แล้วมึงต้องใส่ไข่ หน้าตามึงสิได้ชุ่มซื่นแล้วก็สดชื่น
ครับ
กูสาดแนะนำน้องมันนี่มึง
แนะนำเจ้าของก่อนมึงอ่ะ
เฮ้ย มึงทอนเงินมาผิดแม่นบ่บาทหนึงนี่ มึงเสียหยังนี่
ว่าสิเอามาสีเขียวครับ
ไปแล้วนักแล้วเอาโต๊ะมาสีแขวเอาไป
ครับ
โอ้เอาโต๊ะมาสีแขวไปเฮา
มึงกับตาอย่างมันหรอก
สลุงไปกูวะนี่
เฮ้ยมึงเป็นไผวะมากล้าถีบมึงน้องกู
อันผมผมก็แค่ตกใจผมผมโมโห
แต่แต่กูเผลอตกใจแล้วตีปากมึงขึ้นมาล่ะ เป็นหยังก็ต้องหยุดมันเป็นไผ
บักแตงโมเป็นลูกจ้างในของร้านมีปัญหาปะ
เออบ่มีครับ
ไอ้ปล่อยให้ผู้ชายอยู่ในร้านจีกันบ่ได้ดิ
เฮ้ย มึงมานี่ กูสิขอเตือนหยังมึงไว้อย่างเด้อ เลิกมาเกาะแกะเดือนซะเพราะว่ากู กูบ้าวเดือนเว้ย
ใครผู้สาวมึง
เดี๋ยว กูท่านได้ทำก๋วยเตี๋ยวอยู่ เอาเส้นเล็กมาใส่ผงชูรส น้ำเปล่ามาใส่น้ำแข็งเปล่า
เล็กบ่สู้บ่แข็งครับ
เอ้า แล้วของใครดิ
แล้วไม่ได้สั่งแหม่
เอ้าลูกพี่เจ๊เดือนก็บักแตงโมเฮียไปใส่ล่ะ
คุณหนูจับขาผมไปดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง
แต่บอกเอา
ว้าววะ
นี่เห็ดเบาๆเด้อมันจะแตกใส่มือเด้อ เอาเอาเข้าไปลึกๆ เอาทั้งดาบมันเข้าไปก่อนอะ
ข้างหลังเลยบอกคุณหนู
เฮ้ย เฮ้ยเจ้าเห็นยังกัน
จับว่ามึงเห็นอย่างเดียวน่ะ
สุนเจ้าซีกันบ่
มึงลุกขึ้นมาเลยนะมึงลุกขึ้นมาตีกับกูเดี๋ยวนี้
ป้าติดกันติวะ
ขันบ่เศร้าหนีเงาอ่ะสิเครียดอีหลีเด้ มาลูกไปบ่
คุณหนูประคองกันแล้ว
มึงนะมึงนะ ฝากไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวพาไปสอนงานในกันต่อ
ย้ำย้ำอีก
คุณหนูเดือดขึ้นยกได้ปะ
ค่อยๆขับไปขับไปตรงๆอย่าสั่นตีละขับไปตรงๆแล้วมันจะตกข้างทางล่ะ
มุกหมาแก เดี๋ยวแม่งก็เบรกไอ้นมตำหลัง
มาคุยเอ้ย
เอ้าที่นี่คือตักซื้อเลนผมครับ
โอ้ย